สวัสดีครับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ครับท่านกำลังอยู่กับ channel ของ HARDWAREHOUSE แล้วก็พี่ดนัยใจดีอีกเช่นเคยนะครับวันนี้พี่ดนัยมีความยินดีมากนะครับจะพาพี่น้องมาเยี่ยมชมต๊าปเกลียวแบรนด์ชั้นนำและก็ตัวเล็กๆแต่ว่าการทำงานอีกครอบคลุมต๊าปได้ทั้งเกลียวท่อประปาหรือว่าท่อ steam ดำจะเป็นแบรนด์อะไรเดี๋ยวพี่ดนัยจะพาไปชมกันเลยครับพร้อมแล้วตามพี่ดนัยไปเยี่ยมชมกันเลยครับ และวันนี้นะครับพี่ดนัยก็มีผู้เชี่ยวชาญอีกหนึ่งท่านนะฮะที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องต๊าปของบาโวนะครับนั่นก็คือน้องอะไรครับผม
น้องเบียร์ครับ
น้องเบียร์สวัสดีครับครับสวัสดีครับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE นะครับ เอฟ ซี HARDWAREHOUSE นะครับน้องเบียร์ครับวันนี้มีผลิตภัณฑ์ของเครื่องต๊าปบาโวอยู่ที่ฮาร์ดแวร์ถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
และสินค้าที่มาประจำการอยู่ที่ฮาร์ดแวร์เนี่ยมีกี่รุ่นบ้างครับผม
เราจะมีทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับรุ่นที่ยอดนิยมนะครับเป็นดี
ครับ ครับผม
ดี สอง ขีด เอ ที ครับ
ดี สอง ขีด เอ ที ก็คือตัวนี้เนาะ
อ่า
ดี ดีสองขีดเอ
ใช่ครับผม
ที ก็คือ auto
ใช่ครับ เป็นระบบออโต้ค่รับ
อา ตาบได้ทั้งขนาดเท่าไหร่
ตามตั้งแต่ขนาดครึ่งนิ้วครับ ถึง สอง นิ้วครับ ครับผม
โอเค แล้วอีกรุ่นหนึ่งคืออะไรครับ
อีกรุ่นหนึ่งจะเป็น ดี ดี สอง ขีด เอ เอ็ม ครับ
เอามันต่างกันยังไงทำไมมันเป็น ดี ดี สอง เหมือนกัน
อ่า ดี ดี สอง เอ เอ็ม นะครับ
ครับ
มีข้อดีก็คือการตาบเหล็กเส้นครับ จะสามารถตาบเหล็กเส้นได้ ที่สามนะครับ จะเป็น ดี ดี สาม ขีด เอ ที ครับผม
ดี ดี สาม ขีด เอ ที ตัวนี้ก็คือจะใหญ่ขึ้น
อ่า จะเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นครับ สามารถตาบได้ตั้งแต่ครึ่งนิ้วจนถึง
อ๋อ
สาม นิ้วครับผม
โอเคแล้วก็ตัวต่อไปเป็น
ตัวสุดท้ายจะเป็น ดี ดี สี่ ครับ ขีด เอ ที นะครับ
ก็คือใหญ่ๆขึ้นเหมือนเดิม
อ่าครับ ใหญ่ขึ้นจนถึงแต่ตาบได้ตั้งแต่ครึ่งนิ้วจนถึง
อ่าฮะ
สี่ นิ้วครับ
ครึ่งนิ้วจนถึงสี่นิ้วพี่น้องก็ดูสังเกตง่ายๆนะฮะถ้าเกิดว่า ดี ดี สอง ดี ดี สาม ดี ดี สี่ ถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
มันก็จะตามเรียงตามตัวใหญ่ขึ้น ดี ดี สาม ก็คือสามนิ้ว ดี ดีสี่
ใช่
ก็คือสี่นิ้วสังเกตง่ายๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
โอ้โหสุดยอดมากแล้วตัวนี้เป็นชุดตาร์ฟที่ค่อนข้างที่จะได้มาตรฐานและก็ราคาย่อมเยามากๆนะครับตัวเล็กกระทัดรัดสามารถยกเคลื่อนย้ายไปไหนก็ได้ถูกต้องใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเคน้องเดียครับแล้วตัวเครื่องแต่ละรุ่นที่ขายใน HARDWAREHOUSE เนี่ยมันมีอะไรแถมมาบ้างมันพร้อมใช้งานไหม
อ่า พร้อมใช้งานเลยครับผม
อ่าฮะ
อ่า เราจะมีตั้งแต่
ครับผมอ่ะ
ขานะครับ ขาตั้ง
ขา อ๋อ
อ่า แล้วก็จะมีคู่มือให้นะครับสำหรับการใช้งานเริ่มต้น
มีคู่มือให้ อ่า
อ่า แล้วก็พร้อมใช้งานอีกอย่างก็คือน้ำมันต๊าปครับ
น้ำมันตาฟก็ให้ด้วย
ใช่ครับ มีแถมให้
ฟันตาฟนี่มีมาอยู่แล้ว
มีให้ครับอย่างละสองชุดนะครับ
อย่างละสองชุดด้วยพี่น้องแล้วนอกจากสินค้าคุณภาพดีแบบนี้นะฮะของบาโวการรับประกันเป็นไงบ้างเลย
ใช่ การรับประกันนะครับ เราจะมีรับประกันทั้งหมด หนึ่ง ปีนะครับเป็นรับประกันซ่อมฟรีนะครับ
ครับผม
หนึ่ง ปี แล้วก็จะมีรับประกันอะไหล่นะครับ หกเดือน
อ่าฮะ แล้วมีอะไรอีกไหมครับ
ยกเว้นกรณีอะไหล่สิ้นเปลืองนะครับที่เราไม่ได้อยู่ในราคารับประกัน
อ๋อ อะไรสิ้นเปลืองนี่คืออะไรที่แบบว่าเราใช้แล้วสึกหรอเนาะ
ใช่ครับผม
อ๋อก็คือถ้าซื้อที่ HARDWAREHOUSE แน่นอนนะครับ HARDWAREHOUSE เราเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงของบาโวนะฮะก็คือสามารถส่งซ่อมที่นี่ได้เลยปะ
ใช่ครับส่งซ่อมที่ฮาร์ดแวร์ได้เล่ย
อาทุกสาขาด้วย
ทุกสาขาครับผม
โอ้โหสุดยอดมากๆนะฮะที่ HARDWAREHOUSE เรานำมาจัดให้พี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ได้ลิ้มลองกันว่าคุณภาพของเครื่องต๊าปที่ราคาถูกนะและก็คุณภาพสูงอยากเชิญชวนให้พี่น้องมาเดินดูกันอยู่ที่แผนกไหนครับ
อยู่ที่แผนกฮาร์ดแวร์ได้เลยครับผม
แผนกฮาร์ดแวร์นะของ HARDWAREHOUSE เนาะ
ใช่ครับ
โอเคสุดยอดมากๆเลยครับผมและที่สำคัญน้องเดีย มาซื้อของที่ HARDWAREHOUSE เครื่องต๊าฟที่ HARDWAREHOUSE เสร็จแล้วเนี่ย พวกตัวที่ใช้กับตัวเครื่องต๊าฟเนี่ยเรามีขายด้วยไหม
มีครับ ไม่ว่าจะเป็นฟันตาร์ฟที่ตัดท่อนะครับ
ครับ
แล้วก็น้ำมันตาร์ฟเกลียวครับ
น้ำมันต๊าฟเกลียวด้วย
ใช่ครับผม
อ๋อ น้ำมันต๊าฟมีขนาดเท่าไหร่บ้างที่มีจำหน่ายในบ้านเราเอาในฮาร์ดแวร์เฮาส์
น้ำมันตาร์ฟเกลียวนะครับ เราจะมีขนาด สอง ลิตรครับกับ สี่ ลิตรนะครับ
และที่สำคัญนะฮะ ถ้าพี่น้องท่านไหนนะครับ ไม่สามารถมาที่ HARDWAREHOUSE ได้นะครับ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ด้วยนะครับ ที่ HARDWAREHOUSE เดี๋ยวพี่ดนัยจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับ รับรองว่าได้ของดีแล้วบริการส่งให้จนถึงหน้าบ้านของลูกค้าทุกท่านเลยครับผม วันนี้น้องเดียครบถ้วนไหม
ครบแล้วครับผม
ก็ต้องขอบคุณน้องเดียมากนะครับ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับแบรนด์ของ
ขอบคุณครับ
บาโว ที่มีจำหน่ายใน HARDWAREHOUSE นะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ เวลาพี่ดนัยลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นเป็นคนแรกๆสำหรับคลิปนี้พี่ดนัยและก็น้องเดียต้องขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ